ขายอาคารพาณิชย์ 3.5 ชั้นนะครับ เหมาะสำหรับนักลงทุนปล่อยเช่าหรือเปิดกิจการได้ทันที ติดถนนซอยเทพกาญจนานะครับ เพียง 30 เมตรถึงถนนเศรษฐกิจ1สำหรับเนื้อที่ของอาคารนี้นะครับ 32.6 ตารางวา พื้นที่ใช้สอยแบบเต็มแปลงเลย 3.5 ชั้น หน้ากว้าง 5 เมตร ลึก 21 เมตร พื้นที่ใช้สอยมากกว่า 250 ตารางเมตร ห้องริมมุมอาคารนะครับ ตำแหน่งตรงนี้เป็นตำแหน่งที่ดี 3 ห้องน้ำแยกแต่ละชั้น มีเครื่องปั๊มน้ำสำหรับที่จอดรถนะครับ เนื่องจากอยู่ติดถนนค่อนข้างใหญ่นะครับ หน้าอาคารเนี่ยสามารถจอดได้ 2 คันนะครับ แต่ถ้าเกิดจอดซ้อนคันนะครับ ได้ถึง 4 แล้วก็วางแนวเดียวกับถนนได้อีกนะครับ เป็นทำเลนะครับที่อยู่ในโซนอุตสาหกรรมนะครับ กระทุ่มแบนสมุทรสาคร แอบกระซิบบอกเลยครับ ตอนนี้ราคาลงมาดีมากครับ เพียง 3.5 ล้านบาทเท่านั้นนะครับสำหรับตัวอาคารตรงส่วนนี้ เหมาะมากนะครับ ทั้งซื้อปล่อยเช่า หรือจะเปิดร้านค้าสำนักงาน โกดังขนาดเล็กตรงเนี้ยเหมาะมาก เพราะว่าเดินทางเข้าออกสะดวก และอีกอย่างหนึ่งนะครับที่สำคัญคือตัวตึกอาคารตรงเนี้ยพร้อมสำหรับเริ่มกิจการเลยนะครับ เช่นเคยนะครับ ใครที่สนใจในตัวอาคารพาณิชย์ 3.5 ชั้น หลังนี้นะครับ สามารถติดต่อเข้ามาหาเราได้เลยนะครับ ช่องทางการติดต่อจะอยู่ท้ายคลิปนะครับ แล้วก็รายละเอียดเพิ่มเติมจะอยู่ด้านล่างของคลิปนี้นะครับ ส่วนท่านใดอยากจะฝากขายทรัพย์กับเราก็ยินดีเช่นกันนะครับ ขอบคุณครับ